OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ leaker ชื่อดังแห่งวงการเกม Genshin Impact นะครับ เขาได้มาประกาศผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองแล้วนะครับว่าเขาจะอำลาจากวงการนี้แล้วครับ เรียกได้ว่าออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับสำหรับ leaker ชื่อดังที่มักจะนำข้อมูลหลุดของ Genshin Impact ออกมาเผยแพร่ หลังจากที่ต้นสังกัดของผู้พัฒนาเกม Genshin Impact เนี่ยออกมายื่นหมายศาลไปยังโซเชียลมีเดียชื่อดังอย่าง Discord เพื่อที่จะขอข้อมูลส่วนตัวของ leaker ท่านนั้นนะครับซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนอยากฟังข่าวเต็มๆเนี่ยผมได้ทำคลิปสรุปเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ในใต้ description แล้วกันนะซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นไม่นานเนี่ยครับมันจึงทำให้ตัวของ leaker ท่านนั้นเนี่ยออกมาพิมพ์ใน Twitter ของตัวเองนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างยาวพอสมควรเลยนะซึ่งผมจะแปลโพสต์ออกมาให้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะตัวของเขาเนี่ยครับบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยได้รับการติดต่อจาก HoYoverse โดยตรงเลยไอ้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะโดยคำเตือนที่เขาได้รับมานั้นเนี่ยมันมันก็เป็นคำเตือนที่เขาได้รับมาจาก Discord ในเดือนสิงหาเท่านั้นครับซึ่งคำเตือนนั้นเนี่ยก็บอกให้เขาเนี่ยลบเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ leak ออกไปแต่เขาก็บอกนะครับว่าทาง Discord ไม่ได้แจ้งว่าให้เขาลบคอนเทนต์อะไรออกเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะลบคอนเทนต์อะไรไปดังนั้นเขาจึงทำการหยุดโพสต์ใน Discord นั้นไปครับซึ่งเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าเอาจริงๆแล้วคอนเทนต์ที่เขาทำเนี่ยหรือว่า account ที่เขาใช้ในการปล่อย leak เนี่ยมันก็ยังมีท่านอื่นๆอีกหลายๆท่านครับที่แบบทำแบบนี้เหมือนกันนะนะแต่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยกลับไม่โดนเพ่งเล็งจากโฮโยครับซึ่งเขาก็คาดเดาไว้นะครับว่าเฮ้ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับจำนวนผู้ติดตามของเขาที่เยอะที่สุดในแบบช่องทางของเหล่า leaker ก็เป็นได้ครับเขาก็เลยโดนโฮโยเพ่งเล็งซึ่งเอาจริงๆแล้วเขาก็บอกนะครับว่าไอเซิร์ฟเวอร์ Discord ของเขาที่เขาเปิดสาธารณะออกมาเนี่ยที่ถูกหมายศาลยื่นฟ้องว่าละเมิดลิขสิทธิ์คอนเทนต์ leak กันนะครับ account เนี่ยไม่เคยได้รับคำเตือนอะไรเลยนะส่วนคำเตือนที่ Discord ส่งไปนั้นน่ะมันเป็นคำเตือนที่อยู่ใน Account หลักของเขาเท่านั้นครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยกลุ่ม Discord เนี่ยครับก็ได้ยกเลิกในการโพสต์ข่าว leak ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะโดยหลังจากนั้นไม่นานครับทาง HoYoverse ก็ได้ยื่นหมายศาล ดี เอ็ม ซี เอ หรือว่าหมายศาลเกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์นะครับโดยหมายศาล ดี เอ็ม ซี เอ ที่ได้ส่งไปยัง Discord เนี่ยก็ได้ระบุเอาไว้นะครับว่าเขาเนี่ยขอข้อมูลส่วนตัวของตัว leaker ท่านนั้นนะก็คือหลายอย่างเลยครับชื่อจริงเบอร์โทรที่อยู่อะไรพวกนี้นะก็คือขอทั้งหมดเลยครับซึ่งเนื้อหาหลักที่ตัวของโฮโยยื่นฟ้องเนี่ยครับมันเป็นข่าวหลุดของ patch สามจุดศูนย์ นั่นเองอะนะโดยเมื่อเป็นดังนั้นครับ leaker ท่านนั้นเนี่ยก็เลยได้ตัดสินใจลบเนื้อหา leak ออกทั้งหมดซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาลบไปทั้งหมดจริงๆหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่ได้ตาม leak กันนะก็เลยไม่รู้อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ และเขาก็ได้บอกเพิ่มเติมนะครับว่าในตอนนี้ทาง Discord ยังไม่ได้ติดต่อมานะครับหรือก็คือยังไม่ได้แจ้งมาที่เขานะครับว่าได้ให้ข้อมูลอะไรกับ HoYoverse ไปบ้าง ดังนั้นเขาจะยังไม่ลบตัวของบัญชี Twitter ของเขานะครับเพื่อที่เขาจะสามารถมาประชาสัมพันธ์หรือว่ามาบอกข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยให้กับแฟนๆหรือว่าแฟนคลับหรือว่าคนที่อยากรู้ให้ให้ได้เห็นกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และโพสต์สุดท้ายของเขาครับก็เป็นประกาศเลยนะครับว่าเขาจะวางมือจากวงการ leaker นี้นั่นเองครับซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้แล้วต้องบอกเลยนะครับว่า leaker หลายๆท่านเนี่ยก็สั่นๆไปเหมือนกันนะครับทีนี้ครับเราลองมาวิเคราะห์ดูกันครับว่าทำไมคอนเทนต์ leak นั้นเนี่ยถึงไม่โดนลงดาบสักทีเนาะอันเนี้ยมันเป็นความเข้าใจส่วนตัวของผมนะครับ leak เนี่ยครับมันเกิดขึ้นมาจากการ Data Mine มาจากเซิร์ฟ Beta Test นะครับซึ่งก่อนที่จะมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับมันก็จะทาง HoYo เนี่ยก็จะมีการรับสมัครคนเข้าไป test อยู่แล้วเนาะ ซึ่งผู้ที่สมัครเข้าไปเนี่ยครับเขาก็จะทำการดึงข้อมูลหรือว่า Data Mine มาด้วยวิธีการอันแสนชาญฉลาดอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ได้ Data พวกนี้มาครับหลังจากนั้นเขาก็เอา Data พวกนี้ครับมาทำการโพสต์ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าจุดประสงค์หลักๆคืออะไรแต่ในความคิดของผมแล้วมันก็คือผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าคอนเทนต์เหล่านี้เวลาเราเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันล้วนแล้วแต่ได้ยอดวิวครับซึ่งยอดวิวมันก็นำมาซึ่งเม็ดเงินโดยทางของ HoYoverse เขาก็ได้ประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่ให้ปล่อยคอนเทนต์ leak ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับโดยหากพูดตามหลักแล้วเนี่ยเขาจะสามารถฟ้องใครก็ได้ในทันทีเลยนะเขาสามารถฟ้องได้ครับเขาไม่ผิดเลยดังนั้นครับเราจะมาอ้างทีหลังไม่ได้ว่าเอ้ยทาง HoYo เนี่ยไม่ได้แจ้งเตือนเรามาก่อนนะว่าให้เราทำการลบคอนเทนต์เพราะว่าไอคอนเทนต์สำหรับคนที่แบบเป็น leaker ที่เขาโพสต์ออกมาในโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยมันผิดกฎหมายครับแล้วทำไมตัวของ leaker ผมจะเรียกว่า leaker ปาวานท่านเนี้ยทำไมถึงโดนแบบเพ่งเล็งจาก HoYoverse นะครับอันนี้เป็นมุมมองของผมนะว่าเอ้ยทำไมหลายๆคนถึงไม่โดนแต่ปาวานท่านเนี้ยโดนนะผมผมคิดว่าตรงเนี้ยครับตัวของ leaker ท่านเนี้ยเขาก็เขาเขาวิเคราะห์ได้น่าสนใจนะก็คือมุมมองของเขาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาเนี่ยครับเป็นคนที่มี sub เยอะที่สุด ในบรรดาของ leaker ทั้งหมดโดยผมคิดว่าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ทาง HoYoverse อาจจะใช้วิธีในการเชือดปลาวาฬให้เหล่าปลาตะเพียนดูนะว่าเออเนี่ยวันไหนก็ตามนะที่ช่องของคุณใหญ่พอการที่คุณละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าปล่อยคอนเทนต์แบบนี้ออกไปเนี่ยเขาจะแสดงให้เห็นว่ามันผิดจริงๆก็เลยจะลงดาบกับเฉพาะ leaker ที่แบบว่าอาจจะเป็นปลาตัวใหญ่หรือเปล่านะครับเออแบบไปลงเขาเรียกว่าไปไปจัดการปลาตัวเล็กๆเนี่ยคือเขาก็ต้องจัดการแบบทั้งคือผมจะเรียกว่าทะเลแล้วกันนะทะเล leaker ในวงการของเกนชินมันใหญ่มากนะครับมีหลายเจ้าหลายอะไรเงี้ยการที่จะไปลงโทษแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยคือต้องบอกว่า leaker เนี่ยครับหรือว่าคอนเทนต์ leak เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็น hydra มากนะครับตายไปหนึ่งหัวงอกออกมาเป็นสองเป็นสามเป็นสี่นะครับมันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะดังนั้นนะผมว่าเออเนี่ยไป ลงดาบกับคนที่แบบเป็นปลาวาฬขนาดยักษ์ในทะเลของ leak จริงๆเนี่ยเออมันอาจจะ Impact มากกว่าการที่ไปลงดาบกับปลาตัวเล็กๆอีกเรื่องนึงอันนี้จะเป็นความคิดส่วนตัวอีกแล้วนะผมเนี่ยคิดว่าคอนเทนต์ leak มันเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ยอดวิวแน่ๆนะครับดังนั้นมันเลยไม่แปลกเลยที่แบบว่าเวลาตัดหัวของแบบว่าคนปล่อยไปเนี่ยแล้วมันก็จะมีงอกออกมานะผมต้องบอกแบบนี้ว่าผมเคยเห็นช่องต่างประเทศช่องหนึ่งนะครับเป็นเป็นแบบเป็นช่อง leak นี่แหละแต่ต้องต้องบอกนะว่าผมไม่ได้กดเข้าไปดูเว้ยแต่เอาเอาจริงๆผมต้องบอกแบบนี้ถึงแม้ผมจะไม่ได้ตาม leak นะครับแต่ยังไงยังไงเนี่ยเวลาเราเล่น Genshin Impact อะครับมันต้อง suggest คลิปขึ้นมาให้เราเห็นอยู่แล้วแหละมันเห็น thumbnail อยู่แล้วนะครับ thumbnail แบบเป็นเป็นปกคลิปขึ้นมาว่ามันคืออะไรอะแต่คือผมเลือกที่จะไม่กดเข้าไปดูเว้ยอันนี้คือต้องต้องบอกว่ายังไงมันก็เห็นนะไม่ตาม leak ยังไงก็เจอนะครับเจออยู่ดีแต่อยู่ที่ว่าคุณจะกดเข้าไปดูไหมวันนั้นน่ะคือผมเท่าที่ผมเห็นนะคือใต้คลิปมันจะบอกยอดวิวใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแบบระยะเวลาของคลิปอะไรประมาณนี้ว่ากี่นาทีซึ่งผมจำไม่ผิดนะคือมันไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำอะครับคลิปคลิปนั้นน่ะแต่ยอดวิวแบบเป็นแสนเลยคือพอผมเห็นยอดวิวหลักแสนขนาดนั้นนะผมก็คิดว่าโอ้โหเขาน่าจะได้ประโยชน์เยอะพอสมควรได้เงินเยอะเออต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเขาไม่มีต้นทุนอะไรเลยในการที่จะแบบว่าเอ่อพัฒนาคลิปของตัวเองขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการเขียนสคริปต์ข้อมูลอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีการลงทุนนิดนึงคือไป Data Mine ข้อมูลมานั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาต้องทำนะแต่คือมันมันมันลองเอามาเปรียบเทียบกับแบบ content creator หลายๆคนที่มานั่งคำนวณ stat ตัวละครคำนวณให้ตายยังไงแม่งยอดวิวก็ไม่ไม่เท่ากับข้อมูล leak นะครับยิ่งตัวผมนะครับข้อมูลเนื้อเรื่อง Genshin Impact เนี่ยคือผมรวบรวมข้อมูลกว่าจะออกมาได้เป็นหนึ่งคลิปที่แบบสรุปเนื้อเรื่องเอยก็ตามแต่หรือไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลหรือจะเป็นทฤษฎีอะไรเนี่ยล้วนแล้วแต่นำมาจากการย่อยข้อมูลในเกมมาหมดแล้วนะครับคือมันลงทุนลงเวลาแล้วก็มันเสียเวลาในการอ่านมากนะครับแล้วก็มันต้องเชื่อมโยงนู่นนี่นั่นมากมายครับพอย้อนกลับมาดูเนี่ยผมก็ค่อนข้างน้อยใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบหมดกำลังเหมือนกันนะแบบโอ้โหเออหรือว่าเราจะไปทำอะไรแบบนั้นดีวะแต่คือผมก็คิดนะครับว่าเออมัน ผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดอะคือทุกวงการมันน่าจะมีสิ่งผิดอยู่แล้วแหละมันอยู่ที่ว่าเราเลือกแบบไหนมากกว่านะครับผมก็ไม่ได้บอกนะว่าช่องผมเป็นช่องคนดีหรืออะไรแบบนั้นคือไม่ใช่แต่คือเราเราซื่อสัตย์ดีกว่าเราซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราทำแล้วก็เลือกที่จะไม่ยุ่งกับมันดีกว่าถึงแม้ว่ายอดวิวจะน้อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำต่อไปก็ยังมีคนดูใช่ไหมประมาณนี้นั่นเองครับก็ถือได้ว่าเป็นการประกาศที่สะเทือนวงการ leak นะถ้าถามผมอะคือตัวใหญ่ที่สุดในวงการ leak ออกมาบอกว่าเขาจะวางมือครับมันก็เป็นอะไรที่แบบน่าตกใจนะถึงแม้ว่าอาจจะ Impact ไม่ไม่เยอะหรือว่าอะไรก็ตามแต่คือสำหรับ องค์รวมแล้วผมว่ามัน Impact อยู่นะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย leaker หลายๆท่านผมว่าสะดุ้งอยู่แหละนะตัวใหญ่ลงเนี่ยคือหลายๆท่านก็น่าจะต้องคิดนะสำหรับใครที่เป็น leaker เออก็น่าสนใจครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตข่าวคราวอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกละกันนะเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคอนเทนต์ leak พวกนี้สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลยนะเออผมรออ่านอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอวันนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องทางเรานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมยังไงผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ